คุณผู้ชมครับในปัจจุบันนี้นะครับประเทศไทยของเรานะครับกำลังก้าวสู่ไปสู่ศูนย์กลางสุขภาพหรือว่า wellness นะครับในระดับนานาชาตินะครับพร้อมกับรัฐบาลก็พยายามในการที่จะผลักดันนวดแผนไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับเพื่อที่จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ และก็เป็นการยกระดับอัตลักษณ์ไทยสู่เวทีโลกนะครับวันนี้เรามีรายงานพิเศษเกี่ยวกับประเด็นนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้กันเลยครับ
จังหวัดภูเก็ตกำลังถูกจับตามองไม่เพียงฐานะเมืองท่องเที่ยวระดับโลก แต่ในฐานะพื้นที่ยุทธศาสตร์ของอุตสาหกรรมสุขภาพ เมื่อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต จับมือเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญด้านการนวด และองค์กรนานาชาติ จัดมหกรรมการแข่งขัน Newma Asia Massage Championship 2026 เวทีที่รวบรวมนักบำบัด นักวิชาชีพ และผู้ประกอบการด้าน wellness จาก 125 ประเทศทั่วโลก นี่คือหนึ่งในกลไกสำคัญของการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ที่นำอัตลักษณ์ไทย โดยเฉพาะนวดไทย มรดกทางวัฒนธรรม ผสานองค์ความรู้สมัยใหม่ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและการบริการของประเทศ เวทีแห่งนี้ไม่ใช่เพียงการแข่งขัน แต่คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ และการแลกเปลี่ยนระดับนานาชาติ โดยจะมีการแข่งขันออกเป็น 7 ประเภทหลัก ครอบคลุมตั้งแต่การนวดแผนเอเชีย นวดตะวันตก sport massage ไปจนถึงสปา wellness และ aesthetic พร้อมกิจกรรม masterclass จากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกกว่า 15 หัวข้อ สะท้อนการยกระดับมาตรฐานวิชาชีพนวดไทยให้เทียบเท่ากับสากล และสามารถต่อยอดเป็นอุตสาหกรรมสร้างรายได้ตามแนวทางซอฟต์พาวเวอร์
ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการเพิ่มทักษะความรู้ต่างๆนะคะ แล้วก็ได้มาเรียนรู้ได้มาเปิดโลกกว้างว่ามีอะไรใหม่ ๆนะคะ ที่นอกจากที่เมืองไทยเรานอกจากที่ภูเก็ตทำแล้วอะค่ะ แชมป์ระดับโลกหรือว่าคนที่เขามีความการพัฒนา skill อะค่ะ ก็เอามาช่วยส่งเสริมในเรื่องของด้าน skill ด้วยนะคะ
ขณะที่ผู้ประกอบการไทยในต่างประเทศมองว่า เวทีนี้คือสะพานโอกาสที่เปิดทางให้แรงงานฝีมือและผู้เชี่ยวชาญไทยเข้าสู่ตลาดอาชีพระดับโลก เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน สร้างรายได้ และยกระดับภาพลักษณ์ประเทศไทย ในฐานะต้นทางของศาสตร์สุขภาพที่มีคุณภาพ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดแบบนี้นะคะว่าเฮ้ยนวดไทยมันดีอยู่แล้วเราไม่อยากให้ใครมันก๊อปปี้แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่นั้นมันมีอะไรที่เราไม่ได้เห็นอีกเยอะมาก ค่ะอยากให้คนไทยอะค่ะได้มาเปิดโลกได้มาเห็นแล้วงานนี้จัดแบบเราไม่ได้คาดหวังผลประโยชน์เลยเราอยากให้ อาชีพนี้พัฒนาแล้วก็อยากให้คน ที่เขาอยู่ในอาชีพนี้มองเปิดโลกทัศน์ใหม่ค่ะแล้วคนที่จัดเนี่ยค่ะเป็นระดับอินเตอร์แล้วก็ ต้องการมาช่วยจริงๆไม่ได้หวังผลประโยชน์ใดๆเลย
การแข่งขัน นิวมาเอเชียมาสซาจแชมเปี้ยนชิพ 2026 ที่จัดขึ้นเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต ได้มีการเปิดโอกาสให้นักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในฐานะอาสาสมัคร เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญนานาชาติอย่างใกล้ชิด ซึ่งถือเป็นการพัฒนาทุนมนุษย์ ควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจสุขภาพของพื้นที่อีกด้วย
คณะบุคลากร คณะนักศึกษาได้มีส่วนร่วมเป็น volunteer นะคะ ได้มีโอกาสที่จะได้ฝึกการทำงาน ใน กับองค์กร international นะคะ แล้วก็มันก็เป็นผล เป็นข้ออื่นที่เข้ามาก็คือภูเก็ตเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ก็เป็นการ มีคนเดินทางเข้ามาในงานนี้นะคะ ก็เป็นการ boost การท่องเที่ยวนะคะ เป็นการส่งเสริม เป็นการ สร้างชื่อเสียงนะคะ โปรโมทให้คนได้มาเที่ยวภูเก็ตอะค่ะ
จากทักษะพื้นบ้านสู่มาตรฐานสากล จากห้องนวดสู่เวทีโลก เรียกได้ว่างานมหกรรมการแข่งขันครั้งนี้กำลังสะท้อนพลังของซอฟต์พาวเวอร์ไทย ที่ใช้วัฒนธรรม ความคิดสร้างสรรค์ และภูมิปัญญา สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างเป็นรูปธรรม พร้อมผลักดันภูเก็ตสู่เป้าหมายอันดามันเวลเนสฮับ ศูนย์กลางสุขภาพระดับภูมิภาค ที่สร้างความยั่งยืนทั้งอาชีพรายได้ และคุณภาพชีวิตในระยะยาว ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดภูเก็ต